ถ้าอยากนั่ง Box VIP อ่า ที่ผมให้ดูเมื่อสักครู่เนี้ยนะครับ Box VIP มันต่างกันไหมเออกับตั๋ว Hospitality นะครับ
ก็จริงๆมันก็ก็คล้ายๆกันนะครับเพียงแต่ว่า Box VIP อ่ะปกติสโมสรเขาเขาจะขายแบบยกยกห้องไปเลยอย่างเช่นสิบที่นั่งสิบห้าที่นั่งอะไรอย่างเงี้ยครับซึ่งซึ่งราคามันก็เราก็ต้องซื้อเหมาครับผม
อืมหมายความว่าเราไปได้ถ้ารวมกันไปอ่ะเราก็ไปขอซื้อเหมาได้แต่เขาต้องมีตั๋วให้เราด้วยนะ
ซึ่ง ใช่ๆๆโดยมากอ่าสโมสรนะครับเขาจะปล่อยให้กับพวกบริษัททัวร์พวกเอเอเอเจนซี่อะครับที่เขาจะเอาไปแบบแบ่งขายต่อ
อืม
ครับ แล้วเอ่อตั๋วประเภทพวกพวก
อืม
Box Box VIP ประมาณเนี้ยก็จะมีพวกอาหารบริการนะครับอือฮึ ด้วย
อืมก็สบายหน่อยนะครับแล้วอยากให้ก๊อฟเล่าตอนที่ไปไปนั่งแล้วเดี๋ยวผมให้ดูอันนี้ดีกว่าเออรู้สึกว่าเราจะมีคลิปอยู่อันหนึ่งนะครับ อืมดูดูน่าไปนะครับอันนี้ที่ไหนฮะ
อ๋อที่ Etihad Stadium อะครับตรงนี้มันจะเป็นตั๋ว Hos อีกแบบหนึ่งนะครับก็มันจะมีพื้นที่สำหรับแบบอ่าส่วนตัวหน่อยก็คือเหมือนมีมี ร้านอาหารนะครับให้เราไปซื้อเข้าไปใช้บริการได้ไม่ต้องไม่ได้ไปรวมกับอ่าแฟนบอลแบบ อ่า ตั๋วธรรมดาครับที่แบบบางทีแบบคิวจะแน่นอะไรอย่างเงี้ยอันนี้จะจะแบบสบายๆครับ
อืมอ่ะโอเคอันนี้ก็จะเป็นเรื่องของการ เข้าไปนะครับโดยการซื้อตั๋ว Hospitality มันจะสบายหน่อยมันแปลกตรงที่เออสโมสรแมนเชสเตอร์ซิตี้อ่ะโหสตาร์เต็มทีมอ่ะแต่ค่าตั๋วหรือการหาตั๋ว Hospitality อ่ะมันหาง่ายมากอ่ะมันหาง่ายกว่าแบบแบบทีมอื่นเยอะเลยอ่ะยังยังง่ายกว่าพวกเชลซีอาร์เซนอลอีกอ่ะ เออซึ่งซึ่งมันก็เออเฮ้ยถ้าเกิดอย่างสมมติเราไปไปดูอ่าแมนยูที่โอลด์แทรฟฟอร์ดเออเราก็อาจจะแบบแวะไปที่เอติฮัดได้ด้วยนะครับอ่ะโอเค